ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเลิกช่วยคนอื่นค่ะอ้าวแปลว่าอะไรคะครู คนที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องสร้างคุณค่ามหาศาลให้กับผู้คนไม่ใช่หรอคะครู อันนั้นถูกต้องค่ะ แต่ที่ครูหมายถึงคือช่วยคนอื่นในทางที่ผิดค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณมีลูกแล้วคุณอยากให้ลูกคุณเนี่ยเรียนเก่งๆ สิ่งที่คุณทำแทนที่คุณจะสอนหนังสือกับเขา คุณแม่งทำอะไรทำการบ้านให้เขา สอบแทนเขา เดี๋ยวนี้เรียนออนไลน์ โอ้โห พ่อแม่ผู้ปกครองทำแทนลูกตัวเองไปเลย แล้วใครสำเร็จคะสรุปไม่มีใครสำเร็จลูกคุณแม่งยิ่งโง่ลงกว่าเดิมอีก เพราะว่าทำไม เพราะว่ามันไม่เคยได้ทำเอง ดังนั้นถ้าคุณอยากจะ สำเร็จอยากเป็นแม่ที่สำเร็จ อยากเป็นพ่อที่สำเร็จ คุณควรจะสอนเขาแบบถูกวิธีค่ะไม่ใช่แบบเอาผลลัพธ์มาโดยใช้วิธีการทริกกี้แบบนี้มันโคตรไม่ถูกต้องค่ะครูมีประสบการณ์นะคะตอนที่ครูเนี่ยมี passion ในการที่อยากช่วยอาม่าของครูค่ะ ตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยครูมีอาม่าของครูเป็นโมเดล เพราะว่าครูรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบแม่งเรียนไม่จบอะแล้วสามารถที่จะแบบขายของอะมีลูกเลี้ยงลูก4คนอะคุณ แล้วแบบโหตอนนี้คือแบบซื้อบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบถีบตัวเองจากฐานะโคตรจนอะมาถึงฐานะระดับปานกลาง และก็ค่อนข้างโอเคในระดับที่เขาพอใจนึกออกปะแต่ว่าครูแค่รู้สึกว่าครูอยากช่วยเขาอะครูอยากช่วยอาครูอะครูอยากช่วยอาม่าครูอะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ครูไปทำคืออะไรรู้ไหมครูแม่งไปพยายามเปลี่ยนเขาเว้ยครูพยายามไปบอกเขาว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะดีกว่าครูแม่งแบบพยายามเอาตัวเองไปช่วยอะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ผิด คนเขาจะไม่คิดหรอกนะว่าเขาเป็นปัญหา ถ้าต่อเมื่อเขาคิดเองไม่ได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นปัญหา ถ้าเขารู้สึกว่าเขาพอใจแค่เนี้ย เขาจะไม่มีทางทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยเว้ย ดังนั้นครูก็เลยแบบเหตุการณ์ในครั้งนี้ครูก็แบบใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็สอนครูเลยว่าแบบสุดท้ายแล้วสิ่งที่คนอื่นเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นึกออกปะสิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือเราเปลี่ยนตัวเอง เราก็เปลี่ยนโฟกัสครูเปลี่ยนโฟกัสแล้วตอนนี้ครูโฟกัสที่ตัวครูเองว่าครูจะทำยังไงให้ครูเก่งขึ้นทุกวันครูจะทำยังไงให้ช่วยที่บ้านครูได้มากกว่านี้นะคะ ดังนั้นคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนใครไม่ต้องไปใช้การสอนอะไรที่ผิดวิธี เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสที่คนอื่นนะแม่งโคตรไม่ถูกต้องอ่ะคุณต้องโฟกัสที่ตัวคุณเอง คุณต้องเก่งก่อน คุณต้องรวยก่อน คุณต้องทำให้ตัวเองดีก่อน แล้ววันนั้นค่ะเป็นวันที่คุณจะส่งต่อคุณค่าของคุณให้กับคนจำนวนมาก ให้กับพ่อแม่ ให้กับอาม่า ให้กับครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ และถ้าคุณสนใจอาหารสมอง 2 นาที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ